สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนายนามากแก้วคุณค่ะ พัฒนาการอำเภอท่าชนะค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกของอำเภอท่าชนะนะคะ ซึ่งในทุกๆปี ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาจะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมของอำเภอท่าชนะในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยการเดินรณรงค์นะคะ ต่อต้านยาเสพติดนะคะ จากบริเวณตลาดท่าชนะ มายังบริเวณอำเภอท่าชนะนะคะมีส่วนท้องที่ท้องถิ่นเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ คณะ จากโรงพยาบาลท่าชนะ แล้วก็น้องๆนักเรียนจากสี่โรงเรียนในอำเภอท่าชนะนะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ หลังจากที่เราเดินรณรงค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดนะคะ แล้วก็การเล่นเกมตอบรางวัลต่างๆนะคะ จาก สกรนะคะ จากโรงพยาบาลท่าชนะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าชนะค่ะ ก็ต้องขอบคุณท่านสำนวนทองศรีท่านนายอำเภอท่าชนะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอท่าชนะค่ะ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนงานในวันนี้ให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ
มาจากโรงเรียนท่าชนะค่ะดีมากค่ะ
จากโรงเรียนท่าชนะค่ะ
สนุกมากก็คือได้มีกิจกรรมได้เข้าร่วม แล้วก็พี่ๆก็ให้ของรางวัลด้วยค่ะ
ค่ะ พี่ๆก็ดูแลน้องๆดี บริการทุกคนดีมากค่ะ ก็ได้ให้ความรู้กับน้องๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วก็ทั้งที่มีประสบการณ์ก็ได้เผยแพร่กันทุกคนค่ะ
เกี่ยวกับผลกระทบของการใช้ยาเสพติด แล้วก็ได้ไปชิมชาของโรงพยาบาลที่ทำมาเพื่อเอ่อ
ช่วยลดผู้ที่ชอบสูบบุหรี่ค่ะ ก็สามารถดื่มชานี้ได้
ได้รู้จักกองทุนแม่ของแผ่นดินด้วยค่ะ
ได้จาก กองทุนแม่ของแผ่นดินด้วยค่ะ